สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้แอคปะ แอคไหม <laughs> คือก็ได้ว่างนะครับเพิ่งว่างเพิ่งว่างจะรีวิวรถคันใหม่ประจำช่องนะครับซึ่งคันนี้บอกเลยว่ามีบางคนนะครับเขาก็ทายกันในคลิปแรกเนาะที่ผมไปเอาเอารถอ่ะคือบางคนคิดว่าผมมาไปซื้อรถสจสจใช่ไหมคือวันในวันวันนั้นอ่ะวันที่ผมลงคลิปอ่ะมันเป็นวันเดียวกับที่ที่สจลงคลิปขายรถมาวันสีขาวนะครับซึ่งคนคิดว่าอย่างนั้นหมดนะคิดว่าอย่างนั้นคือสุดท้ายพอผมออกคลิปไปนะครับบางคนว่าโอ้นึกว่าไปซื้อรถสจจริงๆไม่ใช่นะครับคือคือถ้าผมไปซื้อรถสจผมจะขี่กลับมาถึงภาคใต้ไหมนะครับผมว่ามันจะขี่ไม่ถึงผมว่ามันจะพังซะก่อนนะครับเพราะลูกโตขนาดนั้นนะซึ่งวันนี้นะครับ อ่าผมไปเอาคันใหม่มาแล้วนะที่ประเทศขอนแก่นนะครับที่ประเทศขอนแก่นนะผมตรงนั้นอยู่ที่อำเภออะไรวะเอ้ยอำเภอเมืองนั่นแหละแต่ว่าเขาเรียกว่าท่าพระท่าพระขอนแก่นถ้าคนที่เล่นรถนะครับคือบางคนเขาจะไม่ไม่รู้จักรถยี่ห้อนี้สักเท่าไหร่นะเพราะว่ารถยี่ห้อนี้มันเป็นรถประเทศออสเตรียนะครับฟังดีๆนะครับประเทศออสเตรียนะครับไม่ใช่ออสเตรเลียนะครับออสเตรเลียชื่อทวีปนะครับประเทศไทยเนี่ยอยู่ทวีปเอเชียผมรู้ถูกใช่ไหมส่วนออสเตรเลียนี่คือทวีปออสเตรเลียนะมันอยู่ล่างอินโดนีเซียนะครับอยู่ล่างประเทศไทยนั่นคือทวีปออสเตรเลียส่วนไอประเทศออสเตรียเนี่ยมันอยู่ยุโรปนะครับมันติดกับ พวกอิตาลีพวกฝรั่งเศสตรงนั้นนะครับซึ่งอยู่แบบซีกโลกอีกประเทศหนึ่งเราอ่ะอ่าอีกซีกโลกเราเลยนะครับซึ่งมันเป็นรถที่นำเข้ามาทั้งคันนะครับแล้วก็เป็นรถที่ราคาแพงมาก เป็นรถที่ราคาแบบ ถ้าเขาเห็นราคาเนี้ยเขาจะไปซื้อบิ๊กไบค์สี่สูบตัวพันกันนะครับซึ่งมันมีน้อยคนนะครับที่จะซื้อรถตัวนี้เพราะว่ารถตัวนี้มือหนึ่งราคามัน เจ็ดแสนกว่า นะซึ่งมันแพงนะครับคนเขาเลยไม่ค่อยจะเล่นกันนะครับเพราะว่ามันแพงนะครับจบส่วนว่าบางคนว่ามันแพงอะไรหนึ่งเลยบางทีอาจจะแพงออปชั่นแล้วก็แพงเรื่องอ่าเรื่องนำเข้านะภาษีนำเข้าประเทศเราอ่ะน่าจะ ผมว่าน่าจะ สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะจากจากจาก ต่างประเทศอ่ะ มันเลยแพงนะครับไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมประเทศเราถึงแพงขนาดนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะว่าอ่ารถคันใหม่ของผมมาพามารีวิวแล้วกันแต่ว่าเอาเป็นว่า เอ่อเอาเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย <laughs> ผมก็รีวิวตามภาษาผมนะตั้งแต่ที่ผมขับมาก็ประมาณสักระยะแล้วนะตั้งแต่จับรถวันแรกนี่ก็กดหนึ่งร้อยแปดเลยนะแปดร้อยแปดสิบหกเลยนะวันแรกจับจับรถวันแรกนะคือวันนั้นน่ะก็ลองดูนะลองเล่นกับออยดู อาร์ สาม นะก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับตัวนี้เป็น เค ที เอ็ม ปลาดุกนะครับ หกเก้าศูนย์ อาร์ นะครับ ดี ยู เค อี ดุกนั่นแหละนะเขาจะเรียกกันรถปลาดุกนะมันเป็นรถดุกเนี่ยมันใช้รหัสตั้งแต่รถสองร้อย สองร้อย สองร้อยห้า สามร้อยเก้า หกเก้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งสองเก้าศูนย์หรือเปล่าวะเออหนึ่งสองเก้าศูนย์มันจะเป็นซุปเปอร์ดุกนับหนึ่งสองเก้าศูนย์ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคร่าวๆกันดีกว่านะครับซึ่งรถ เค ที เอ็ม ปลาดุกตัวนี้นะครับมันเป็นรถเมืองหนาว นะครับคือประเทศออสเตรียเนี่ยออสเตรียอิตาลี ยุโรปอะไรสวีเดนตรงนั้นอ่ะคือมันเป็นรถที่เมืองทำมาสำหรับรถเมืองหนาวอ่ะแล้วพอมาอยู่เมืองไทยอ่ะมันร้อน นะครับมันร้อนมาก เลยมันจะเกิดปัญหาเวลาแบบรถร้อนมากๆอย่างประเภทรถดูคาติ อะไรพวกนี้เห็นไหมดูคาติตัวที่ออกมาตัวนั้นอ่ะมันเป็นรถไม่มีหม้อน้ำมันเป็นรถที่มี oil cooler ก็คือไอ้ Monster เจ็ดเก้าหกอ่ะนะครับคือ พอมันเจอเมืองไทยเนี่ยขี่แค่ขี่เนี่ยยังร้อนเลยนะครับแล้วถ้าไปขี่จอดไฟแดงขี่เข้าเมืองนี่ผมบอกเลยนะจบพอความร้อนมันขึ้นสูงเนี่ยรถจะ heat แล้วก็ดับเลยซึ่งไอเนี่ยตอนที่ผมขี่ในกรุงเทพนะช่วงที่เพิ่งออกมาความร้อนขึ้นสุดเลยครับ ร้อนแบบขาแบบใส่ขายาวเนี่ยร้อนแบบร้อนมากบวกกับแดดตอนตอนบ่ายช่วงกรุงเทพอ่ะช่วงตอนเดือนเดือนมีนาสุดยอดเลยก็พยายามขี่รถออกไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดนะเพื่อให้รถมันระบายความร้อนนะครับคือจริงๆอ่ะไอไอพัดลมอ่ะมันก็มันก็ดีมันก็มีแต่ว่ามันไม่เพียงพอนะครับซึ่งคราวนี้บ่นเล็กๆนิดๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมบ่นคือมันก็เหตุผลที่ผมซื้อรถคันนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะก็สเปครถคันนี้เป็น ซี ซี หกร้อยเก้าสิบ ซี ซี นะครับก็เห็นไหมเครื่องมันเพื่อนๆเห็นดูว่าคือเครื่องมันอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมมันแบบ มันตรงเลยอ่ะเนี่ย มันตรงแบบเนี้ยเขาเรียกว่ามันเก้าสิบองศา เพื่อนๆเห็นไหมมันจะเก้าสิบองศาเลยนะครับ ดูดีๆเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคือเครื่องมันตั้งตรงแบบนี้ที่เพื่อนๆเห็นหัวหัวเครื่องมันเล็กนะไอเนี่ยนี่คือข้อเหวี่ยงมันนะนี่ข้อเหวี่ยงมันทั้งลูกเลยนะข้อเหวี่ยงแม่งโคตรใหญ่เลยนะครับแล้วคนบอกว่ารถมันชักสั้นหรือเปล่าพี่เฮ้ยรถชักไม่สั้นนะรถ แม่งลูกสูบร้อยสองมิล แบบนี้เลยนะ ร้อยสองมิลอ่ะเพื่อนๆดูว่าพวกเวฟที่ทำกันลูกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดหรือว่า X-Max ทำลูกแปดสิบ Forza ทำลูกเก้าสิบเนี่ย มันก็ใหญ่แล้วนะไอ้นี่ร้อยสองมิลนะสเปคมันหนึ่งร้อยสองมิลคือไอ้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Duke Duke R นะครับ Duke R จะเป็นลูกสูบร้อยสองมิลแต่ถ้าเป็นเครื่อง Duke R หกเก้าศูนย์ เอส เอ็ม ซี อ่ะตัวนั้นจะเป็นลูกร้อยห้ามิลนะครับซึ่งนั้นลูกใหญ่กว่าอีกแต่ว่าอันนั้นเขาจะลดช่วงชักลงมาตัวนี้ลูกสูบหนึ่งร้อยสองมิลนะครับช่วงชัก แปดสิบสี่จุดห้า ซึ่งยาวกว่าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอีกยาวกว่า Spark ยาวกว่า Exciter เยอะเลยนะครับ ซี ซี มันเลยถึงพุ่งเป็นหกร้อยเก้าสิบ ซี ซี นะมันเป็นรถสูบเดียวที่แม่ง ซี ซี โคตรเยอะ และเป็นรถที่สูบเดียวที่ ซี ซี มากที่สุดแล้ว มันจะไม่มีมากกว่านี้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าอ่า ซี ซี ถ้าเอาเป็นรถรถบ้านเราแล้วกันสูบเดียวเหมือนอะไร ซี บี อาร์ สามร้อย ใช่ไหมมีอะไรอีกพอพอหลุดจากนั้นไปมันก็เป็นสองสูบสี่สูบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีสี่สูบสองร้อยห้าสิบ ซี ซี ก็มีนะครับนี่คอท่อมาเริ่มเทิมเลยนะครับใหญ่มหาศาลเลยนะครับน้ำมันเครื่องใช้น้อยนะน้ำมันเครื่องใช้ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรเอง นะครับมากกว่า ซี บี อาร์ สามร้อย นิดเดียวเองนะครับก็สเปครถไอ้มันเนี้ยประมาณนี้นะตรงนี้สองหัวเทียนด้วยนะอันนี้สองหัวเทียน สองหัวเทียนนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับแล้วก็ไอ้เพื่อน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 เห็นส้มๆไหมเนี่ยลองให้ตากล้องแผ่นแผ่นแผ่นกล้องดูส้มๆเนี่ยที่เห็นเนี่ย นี่คือโครงมันนะ นี่คือโครงมัน โครงมันทั้งหมดเลยนะใต้ถังน้ำมันเนี่ยไม่มีแล้วนะก็คือมีแค่ซ้ายขวาแล้วมันเป็นโครงถัก โครงถักอันนี้ก็คือเพื่อนๆคิดดูว่ารถหกร้อยเก้าสิบซีซีสามารถใช้โครงอลูมิเนียม นะครับแล้วเอาเครื่องอยู่ นะครับแล้วก็ แรงม้ารถตัวนี้นะครับเจ็ดสิบห้าตัว ซึ่งอ่าความเร็วมันก็สูงสุดก็ในสเปคมันก็น่าจะสักสองร้อย สองร้อยสิบน่าจะเยอะแล้ว นะครับสองร้อย สองร้อยสิบนี่แต่ว่าวันนั้นที่ผมไปลองในกมสิบแปดที่สุราษฎร์เนี่ยคือสี่ร้อยเมตรเนี่ยกดร้อย ร้อยเจ็ด ร้อยแปดเลยนะสี่ร้อยเมตรแต่ผมว่าถ้าหมอบสี่ร้อยเมตรยันหกร้อยเมตรอ่ะผมว่าน่าจะเห็นสองร้อยเลยในในในระยะทางแค่นั้นอ่ะซึ่งมันมันเร็วมากมันเป็นรถ torque torque เนี่ยเจ็ดสิบสี่นิวตันเมตรเป็นรถในคลาสที่ไม่เกินเจ็ดร้อยซีซีนะครับเป็นรถที่พลัง torque มากที่สุดแล้วนะครับมากกว่ารถแข่ง รถแข่งรถสี่สูบรถสองสูบรถตระกูลนี่ใกล้ๆกันก็มีพวก อี อาร์ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะพวกนี้ไอเนี่ยแรง torque มหาศาลมากสุดแล้วนะแต่พูดถ้าพูดถึงความเร็วปลายมันก็ไปสู้เพื่อนไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ความชอบมันอยู่ที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรความชอบส่วนบุคคลนะถ้าบางคนเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ซื้อรถรุ่นนี้เลยเพราะว่าราคามันสามารถซื้อสี่สูบพันได้สามารถซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน สามารถซื้อ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ได้ ในราคารถคันนี้นะครับ ก็ตอนเด็กๆเขาก็เคยพูดกับตัวเองนะว่าสมัยเล่น KSR นะสมัยปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม รุ่นนี้มันมีแล้วแต่ว่ายังเป็นตัวเก่าผมก็พูดกับตัวเองว่าโอ้ยรถรุ่นนี้ ไม่ซื้อแน่นอนรถแล้วแม่งแพงเจ็ดแสนกว่าบาทโอ้ตั้งไปซื้อ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับแต่ว่าวันนี้ สองพันยี่สิบสาม นะผมขอกลับคำพูดนะครับผมซื้อมาแล้ว นะในด้วยเรื่องในเรื่องเหตุผลอะไรนะที่ซื้อเดี๋ยวค่อยบอกนะครับมาดูหน้าจอกันดีกว่าก็ในส่วนเรื่องเรือนไมล์นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้มันจะเป็นจอ ที เอฟ ที แล้วนะครับมันจะไม่เหมือนกับตัวเก่านะครับก็ดูเรื่องเรือนไมล์แล้วกันจริงๆผมชอบอ่าจอมันตอนตอนเช้านะเพื่อนๆจะดูตอนที่เครื่องมันเย็นอ่ะมันจะขึ้นฟ้าฟ้าไหมเพื่อนๆจะเห็นที่หน้าจอมันจะขึ้นฟ้าฟ้าก็คือ มันเป็นอุณหภูมิที่บอกว่าเครื่องเย็นเจี๊ยบนะครับเย็นเจี๊ยบเลยนะครับแต่ว่า มาดูในส่วนตอนนี้นะครับรถผมเพิ่งขับมานะครับก็อันดับแรกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอ่าในส่วนของเรือนไมล์ก่อนนะว่าทำอะไรได้มั่งอ่าอันนี้บอก หัวฉีดนะครับอ่ะเอาปิดก่อนปิดก่อนอันนี้ก็คือปิดอ่าเนี่ย off run นี่แหละนะครับเอาไฟเลี้ยวเปิดอยู่อ่ะ ไม่ใช่ไฟเลี้ยวเกียร์ว่างแล้วก็หัวฉีด เอ บี เอส นะครับทำงาน traction control เกียร์ว่าง น้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีป้ายเตือนเตือนเวลาแบบน้ำมันจะหมดนะตัวนี้จะขึ้นมานะน้ำมันหมดหรือว่าความร้อนขึ้นนะมันจะขึ้นป้ายคำเตือนนะไฟเลี้ยวซ้ายนะไฟเลี้ยวซ้ายซ้ายขวาอยู่ตรงนี้นะติด นะไฟไฟสูงก็ อ่านี่ติดนะไฟสูง นี่หรือว่านี้ก็ได้ไฟอ่ะแล้วก็ในส่วน option ที่มันให้มานะมันสามารถปรับโหมดรถได้แม่งโคตรโคตรเฟี้ยวอ่ะนี่กดตรงนี้เลยครับนี่คือทริปที่ผมตั้งตั้งแต่ผมได้รถมานะครับตั้งแต่ขอนแก่นไปมุกดาหารไปกรุงเทพไปลาวนะครับตอนนี้ผมวิ่งไปทั้งหมด สามพัน สามร้อยสี่สิบสามกิโลนะครับก็อันนี้มอเตอร์ไซค์ขึ้นอ่า traction control นะครับทำงานอยู่ก็เดี๋ยวให้ดูนะมันมันสามารถปรับโหมดได้ด้วยนะครับนี่เพื่อนๆดูเห็นไหมนี่ drive mode นะครับนี่ก็คือโหมดสปอร์ตนะถ้าเราจะปรับปุ๊บเห็นไหมเราเลือกโหมดได้เลยนี่มันเฟี้ยวตรงที่ว่ามันปรับโหมดได้ถ้าสมมติเราปรับสปอร์ตปุ๊บกดค้างครับอ่านี่เป็นสปอร์ตนะครับอันนี้ก็คือต้องการพละกำลังที่สูงสุดครับส่วน street เนี่ยเอาไว้ขี่ใช้งานทั่วไปครับมันก็ซิ่งได้แต่ว่าความแรง torque มันจะไม่เท่าสปอร์ตนะส่วน rain เอาไว้ขี่เวลาฝนตกครับคือคันเร่งมันจะช้าไปเลยนะครับมันจะช้าไปเลยพอเราปรับโหมดตัวนี้นะอ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราใช้งานอ่ะเอาเป็นอันนี้พอละนะเพราะว่าพอไปสปอร์ตเนี่ยน้ำมันจะ แรงมากเลยนะมันจะกินน้ำมันมากนะแล้วก็พอไปมานี่อันนี้ก็ อ่า เอ็ม ที ซี กับ เอ็ม เอส อาร์ นะครับก็คือ traction control บวกกับ slipper clutch นะครับ เอ บี เอส ทำงานนะครับ เอ บี เอส โหมดนี้ปรับได้นะมันจะมีอ่าแบบว่าเอาไว้ขี่บนถนนนะครับหรือว่าปรับเป็น เป็น supermoto นะครับ เนี่ยเห็นไหม supermoto แล้วอันนี้ก็คือเอาไว้แบบไปเล่นโค้งนะไปเล่นในในทางที่แบบ ทางที่เป็นทางโค้งอ่ะอ่าอย่างเงี้ยเล่นได้นะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้หรอกนะแต่ว่าจริงๆอ่ะ traction นั้นก็เปิดเอาไว้เหมือนเดิมแหละครับดีแล้วเพราะว่ารถมันแรงมากนะครับกลัวแบบว่าถ้าเราปิดเมื่อไหร่รถจะเอาไม่อยู่นะครับ shift light นะครับตั้งได้การเตือนเวลารอบเครื่องขึ้นนะครับว่าให้มันตัดที่เท่าไหร่เออบอกให้เรารีบเปลี่ยนเกียร์ประมาณนั้นแล้วก็อันนี้ก็อ่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่ภาษาแล้วก็ระยะทางนี่เอาเป็นกิโลเมตรหรือว่าเอาเป็นเป็นไมล์ก็ได้นะครับอันนี้ก็ อุณหภูมิหรือว่าจะปรับปรับเป็นฟาเรนไฮต์ก็ได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็อุณหภูมิภายนอกนะภายนอกเนี่ยไม่ใช่อุณหภูมิเครื่องนะสามสิบหกองศานะครับวันที่ก็ตามนี้ตามนี้ นะครับแบตเตอรี่ สิบสองจุดสอง โวลต์ นะครับ อ่าตอนนี้ก็อัตราสิ้นเปลืองก็ ยี่สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรนะครับประมาณนี้ นะ ก็มันอยู่ประมาณนี้ส่วนนะครับมือคลัตช์นะครับมาจากโรงงานเลยตัวนี้เป็นมากูล่านะครับเป็นคลัตช์น้ำมัน นะเป็นคลัตช์น้ำมันตัวนี้ราคามีราคาอยู่นะครับถ้าขายมือสองมีราคา นะตัวนี้ ก็เกือบหมื่นตีว่าเกือบหมื่นแล้วกันนะครับส่วนปั๊มบนขวานะครับตัวนี้เป็น Brembo ถ้าเป็นภาษาคนที่เขาเรียกกันทั่วไปนะก็คือ Brembo อาร์ วัน นะเป็น Brembo ที่แบบติดรถนะครับตัวนี้ก็มือสองก็หลายพันอยู่นะครับก็มีเกือบหมื่นเหมือนกันนะเป็นเบอร์สิบเก้านะครับ อ่านะครับตัวนี้หนึบๆเลยนะครับแล้วก็คันเร่งตรงนี้มันเป็นคันเร่งไฟฟ้านะฟังดู โอ้ดีดีไหม นี่ก็คือคันเร่งไฟฟ้านะครับ มันมีข้อดีและมีข้อเสียครับข้อดีคือเลยหนึ่งคือสายคันเร่งไม่ขาดแน่นอนเพราะไม่มี <laughs> ส่วนข้อเสียนะครับบางทีอ่าเราบิดไปแล้วเนี่ยเรายกจังหวะยกคันเร่งแล้วบางทีมันตรวจตรวจจับสัญญาณนะว่า อ่าเราเพิ่งเพิ่งเลิกบิดประมาณเนี้ยมันอาจจะมีหน่วงหน่วงมากนิดหน่อยนะครับก็เหมือนกับรถยนต์นั่นแหละนะทั่วไปเลยรถรุ่นนี้เป็นดิสไซน์นะครับตัวนี้เป็น Brembo เอ็ม ห้าสิบ นะครับผม โอ้ ลูกเบอร์เริ่มเทิมเลยนะครับพวกพวกนี้ถ้าไปใส่พวกใน Forza X-Max ผมว่าสวยนะอ้าวต้องใส่ Forza ครับเพราะ Forza มันเป็นดีไซน์ส่วนฝั่งซ้ายนะครับผม เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นเป็น โครงนะครับนี่ก็คือซ้ายและขวานะครับมีแค่นี้เลยนะครับโครงมันใหญ่มหาศาลนะครับแล้วก็ส่วนโช้คหลังนะครับนี่โช้คหลังเป็น ดับเบิลยู พี นะครับเป็นโช้คเดี่ยวนะเป็นโช้คที่ติดรถมาจากเป็นโช้คที่ติดรถมาจากโรงงานเลยนะเป็น ดับเบิลยู พี หน้าหลังเลยนะเพื่อนๆเราสังเกตดูนี่นี่นี่เห็นไหม ดับเบิลยู พี เห็นไหมนี่นี่ เห็นไหมครับ ดับเบิลยู พี หน้าหลังเลยนะโช้คนี้เป็น upside down นะครับผมโคตรใหญ่ นะครับแกนใหญ่มหาศาลเลยตัวนี้แกนสี่สิบสามมิลนะครับใหญ่มาก นะเป็น upside down คือให้ความร่วงแบบมันนุ่มมันนิ่มนะครับดีดีกว่าเป็นโช้คที่เป็นแบบ telescopic นะครับแบบนั้นขนาดสามร้อยยี่สิบมิลนะครับ จานตัวนี้นะครับใหญ่กว่าจานเวฟตั้งร้อยมิลนะครับเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางมันนี่แหละนะครับสามร้อยยี่สิบมิลนะครับมหาศาลเลยนะแล้วก็ส่วนบังโคลนเนี่ยแบบโอ้โห มันเป็นเหมือนเป็นพลาสติกอ่ะเนี่ยดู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 ความที่มันขยับได้ เหมือนเป็นพลาสติกอ่ะนะครับส่วนพวกนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นพลาเออนี่ก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน นะตัวนี้มันเป็นครอบถังนะครับชุดสีรถมันมีแค่นี้แหละ นะครับ แค่นี้เลยนะแล้วก็นี่มีอ่าตัวนี้ไล่ลมนะครับไล่ลมอยู่บนเพราะตัวนี้มันเป็นตัวสายนะครับแล้วก็เป็นสาย นะครับตัวนี้เป็นสาย เอ บี เอส ตัวนี้ก็เป็นสายนะครับเป็นสายน้ำมันนะครับอยู่บนตรงนี้นะครับแล้วก็นี่คือสาย เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส หน้าหลังเลยนะจ๊ะตัวนี้โคตรเฟี้ยวอ่ะส่วนนะครับดิสหลังนะครับตัวนี้เป็นสองสี่ศูนย์นะครับมากับพร้อมปั๊ม Brembo นะครับตัวนี้ลูกสูบเดี่ยวนะครับผมก็รูปทรงนะครับถ้าดูคร่าวๆบางคนคิดว่าปั๊มหน้าเวฟร้อยสิบไอนะครับเหมือนเลยนะเหมือนเหมือนเลยนะแต่ว่าเบรกโคตรดีนะครับมากับระบบ เอ บี เอส Anti Brake Lock System นะครับแล้วก็ swing arm อลูมิเนียมนะครับเจาะไล่เบา อันนี้เจาะไม่ล้อเล่นอันนี้มาจากโรงงานนะครับมาแบบนี้เลยนะครับล้อหน้าล้อหลังเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับยางหน้าร้อยยี่ยางหลังร้อยหกสิบ นะครับผมโอ้โหแล้วก็ไอเนี้ยเวลาเราตั้งโซ่นะครับเราต้องถอดเป๊กล้อตัวนี้ออกก่อนนี่ถอดเป๊กล้อตัวนี้เอาประแจดาวเนี่ยกันออกนะแล้วมันจะเจอแกนล้อนะครับรูเบอร์เริ่มเลยแกนล้อเนี่ยเบอร์สามสอง สามสิบสองนะครับน็อตแกนล้อมันน็อตโคตรใหญ่เลยใหญ่เลยวันนั้นผมถอดมาตั้งโซ่ดูนะครับลองตั้งดูก็โอเคก็พอจะได้อยู่นะแล้วก็ส่วนท่อนะครับผมเป็นไฮไลท์ของรถคันนี้เลยนะเป็นท่อ Akrapovic นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น slip-on นะเป็น slip-on ก็คือมีแค่เปลี่ยนแค่ตรงเนี้ยตั้งแต่คอตรงเนี้ยปื๊ดถึงตรงเนี้ย แค่นี้เลยนะเพื่อนๆรู้ไหมเท่าไหร่สองหมื่นกว่าบาทครับ สองหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ว่าเป็นวัสดุไทเทเนียมนะครับนี่เป็นไทเทเนียม นะครับซึ่งให้ความเบาและระบายความร้อนดีนะครับส่วนฝาท่อนะครับเป็น pure carbon นะครับนี่ ซึ่งให้ความเฟี้ยวแล้วก็ให้ความที่ระบายความร้อนเร็วนะไม่ร้อนนะครับตัวนี้ตัวเดียวหลายพันนะครับเป็นท่อ slip-on มาเลยนะเพื่อนๆจะเห็นไหมว่านี่หม้อพักแม่งอันเบอเริ่มเทิมเลยตัวนี้เป็นตัวซับเสียงอันอย่างดีเลยนะยิ่งใส่ท่อเดิมเนี่ยโคตรมหาอั้นเลยครับพอใส่ท่อท่อสูตรแล้วก็ช่วยให้มันแบบวิ่งดีขึ้นมาหน่อยนะแต่ว่าถ้าได้เป็น full system คือแบบท่อทั้งใบอ่ะไม่มีหม้อพักอ่ะ โอ้ดังนะครับดังแน่นอนแต่ว่าถามว่าไอ้นี้ดังไหมผมว่า มันมันไม่ดังมากนะแต่ว่าถ้าได้ใส่จุกท่อนี่คือเงียบเลยนะผมว่าสามารถวิ่งในเมืองวิ่งผ่านด่านได้เลยนะถ้าใส่จุกท่อนะเพราะว่า Akrapovic เนี่ยเขาก็ออกแบบมาแล้วนะมันผ่านมาตรฐานไอเสียเพราะว่าท่อ มันติดมาจากโรงงานเลยติดมาจากศูนย์คือท่อแถมมาเลยนะถ้าซื้อนอกก็คือประมาณ สองหมื่น กว่าบาท นะครับผมแล้วก็ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นครอบหม้อกรองของมันนะครับอันมหาศาลใหญ่มาก นะครับผมนี่พักเท้า เค ที เอ็ม นะครับแต่แท้แน่นอน อ่ะก็เหลืออย่างเดียวแล้วนะครับ ฟังเสียงท่อกันดีกว่ามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะครับ เสียงปั๊มปิ๊กปี๊ดเลย เอาเป็นอันนี้เป็นโหมด street แล้วกันนะครับเอาเร่งแบบ ธรรมดาแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเร่งเป็นโหมดสปอร์ตให้ดูดีกว่า สตาร์ทครับ เสียงท่อไม่ดังนะครับแต่เสียงเครื่องดังมากล้อเล่นเสียงเครื่องมันดังมาจากโรงงานนะมันเป็นเอกลักษณ์ของ เค ที เอ็ม เลยนะครับมาฟังเสียงท่อกันดู แค่นี้พอนะครับ ดังสะใจเลยนะเดี๋ยวจังหวะที่ผมแบบปั้นปั้นปั้นเมื่อกี้แค่ สี่พัน รอบนะแค่ สี่พัน รอบแต่ว่ารอบเครื่องมันตัดอยู่ที่ประมาณ แปดเก้าพัน ผมเคยขี่ได้มากสุดหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับเส้นขอนแก่นสารคามวันนั้นแต่ว่าในสนามอ่ะวันนั้นผมขี่ได้หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแต่ว่าไอ้น้องวุฒิมันไปขี่มันขี่ได้ร้อย ร้อยแปดสิบมันบอกสี่ร้อยเมตรนะมันเปิดเต็มเลยมันไม่ใส่หมวกกันน็อกผมใส่หมวกกันน็อกเนี่ยผมได้แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับแต่ว่าถ้าได้ออกทริปหรือว่าถนนยาวๆนะไปออกกันเยอะๆเนี่ยผมว่าสองร้อย สองร้อยสิบเห็นแน่นะครับซึ่งพอแล้วนะครับแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนะแล้วก็ผมมีสิ่งที่อยากทิ้งท้ายกับเพื่อนๆนะครับ คำถามคือ ซื้อมาทำไม คำตอบที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับ ถ้าคนที่ติดตามผมเขาจะรู้กันดีนะครับว่า ผมไม่ใช่สายบิ๊กไบค์ นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้า ผมจะทำอะไรกับรถคันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะ ผมไม่ใช่สายบิ๊กไบค์นะครับและคนที่ติดตามผมรู้นิสัยผมดีเขาจะรู้ว่าผมจะทำอะไรกับรถคันนี้นะครับมันคือโปรเจกต์ใหญ่ของปีนี้เลย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ